ไอคนเดิมนี่หว่า ไปเถอะมา16เนี่ย คนนี้โดนเราฆ่าไปแล้วนะ ไอ้เจอนี่อีกแล้วอ่ะ คาซูมะเนี่ย ติดจริงๆเกมนี้ ดีดีดีสนับสนุนคนไทย อ๋อปลา8ทีเจ็บ1คือโดน1โดน8 8เล่มก็คือเจ็บ และโดนอีก8ล้ม ทันไหมครับคุณ กิตสนะพงศ์ ได้แล้วใช่ไหมขอให้สนุก ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมครับ โอ้โหใครวะ ผมว่ามี perk แน่เลย มันห้าวเกินมันโดดลงไปแบบ มาถึงเสียเลือดกันเลยแม่ อ่ะได้ทูบแล้ว อนาคตตัวละครก็น่าจะมีเพิ่มอ่ะพวก เด็กวงเด็กแว้นอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยพี่เบนี่หว่า ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเจอพี่เบว่ะไม่ได้เจอมานานมากตัวละคร 5,000 น่ะ ใครเก็บตังค์ซื้อได้นี่ก็คือแม่งเงินเหลือเงินมันเหลือน้องๆ โอ้โหจริงๆอะยาควรจะเอาไปกองที่ที่มันมองเห็นเว้ย ใช่ปะ ทีมนี้เนี่ย ยังไง ของเปิดแต่ว่าวางแหม่ๆไว้นี่มันไม่ได้นะ คือเราไม่ได้มาด้วยกันเราต้องแบบ วางในที่ที่มันโล่งแจ้งอะ
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
ตรงนี้น่าจะมีที่สวดสักที่นะ มีไหมไม่มี ตรงนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ต่อ ใช่ถ้าเป็นเปลี่ยนแมปมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีจุกหาแบบที่ใหม่ๆแหละ แต่เกมนี้มัน fix มาแล้วอ่ะคือลิฟต์เนี่ยคือผมว่าลิฟต์ god สุดละ วนตรงเนี้ยประมาณรอบนิดๆก็ได้ละ ลิฟต์ก็เปิดใช้งานแล้ว
ห่าเอ้ยตามกูอยู่ได้
ของครบดังนั้น เพื่อนกำลังสวด ผมต้องกลับลงไปชั้นล่างถ้ามันมา เพื่อนกำลังใส่ให้ผมอยู่ น่าจะอยู่กับผู้หญิงปะนู่นน่ะ นั่นไง เดาไม่มีผิด อ้าวสวยครับ ติดไว้ก่อนเลยเผื่อเพื่อนวิ่งมา โอเค ผม มันเดินมาหาผมเฉยเลยวะ ไปไหนละ เมื่อกี้เห็นเงาเลยนะตัวเบลเลอร์เลย ตะคุ่มตะคุ่มเลย เฮ้ยเพื่อนของมันครบแล้วไม่ใช่เหรอวะตรงนั้นนะเพื่อน ฮะ ผมว่าครบแล้วนะผมว่าทิ้ง ตะปูเข็มไว้อะกับไอเนี่ยครบแล้วนะ ฮะ อ้าว หายไปไหนอ่ะ ดู โอ้เห็นเป็นเงางี้เลยเหรอวะแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> เห็นเป็นเป้งอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้วัดเดอะ อ๋อนี่ใส่ไปแล้วพร้อมสวดแล้วผมดูผิดโทษ มันใส่เสร็จแล้วครับ เนี่ย ผมว่าทำนี้มาดีนะ ให้เฉพาะเสียงคนนำสวดอะไม่งั้นเสียงบทเสียงสวดมันตีกัน ทำดีอันนี้เห็นด้วยเลย แล้วก็พวก sound ที่เพิ่มมาก็โอเคอะมันมาเติมเต็มอะเติมเต็มอรรถรสในการเล่น โอ้ไอติมมันใส่ perk อะไรมาวะเนี่ย เร็วอยู่นะไอติมใส่ perk อะไรมา
เพื่อนเอ้ย เพื่อนอยู่ไหน
เฮ้ย
แล้วไงกู
มันไม่ไล่มันไล่ไม่สุด ถ้าเกิดโอ้โหแต่ damage แรงมากดูดิขนาดยามนะ คิดสภาพตอนยามโดนไอ้น้องเบลตีดิ ลดประมาณ10-15เองนะดูดิดูอันนี้ดิเกือบครึ่งหลอดอะ35 ถึง 40เนี่ยดูดิ หลุดอะไรหลุดวะ ผมกินยาเลย ตีแรงมากตัวนี้
ปาตนาปกาสจัง สัพเพทวาปิศาจยวะ อาละวากานา
เพื่อนบอกหลุดใครหลุดวะ
คัจฉันทรปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสะวชิราวุธังเวสวรรณสะ
เสร็จแล้วตอนเนี้ย ไม่เอาให้เสร็จอ่ะ
พุทธายะปปาตนะปกาสจัง
ตามกูอยู่ได้
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นปะล่ะเฮ้ย ขึ้นเลยดีกว่าเดี๋ยวมันฮุกเรา ไอตัวนี้ต้องวิ่งซิกแซกหน่อย ไม่มาหรอกผมดูทรงแล้วผมดูจากสายการเล่นมาแล้ว มันเป็นสายคุมพื้นที่
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
อ๋อมันจะ99ไว้เหรอ โทษโทษเราไม่รู้มันจะ99ไหมเมื่อกี้ โทษโทษโทษ
เพื่อนเอ้ยเพื่อนอยู่ไหน
ไอ้นี่มันเล่นเนียน ผู้หญิงตายแน่เลยอ่ะ อ้าวไหนบอก99ผู้หญิงเจ็บมากแล้วอ่ะ damage แรง ไม่น่ารอดว่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมขึ้นมาดิ นี่เป็นไง
ตามกูอยู่ได้
โอเคสวย รีบจุดเกิน
เอา
เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ เมื่อกี้ผมเห็นมันสวด2อยู่90แล้ว เพื่อนพิมพ์ว่า90แล้ว แสดงว่าเอาให้เสร็จเลยงั้นน่ะ โหนัวเนียว่ะ ผมว่าผมน่าจะเอาอันนี้ไปเริ่มอันใหม่ปะมันน่าจะแคมป์อ่ะ เริ่มอันใหม่ได้ก็เริ่มดีกว่าว่ะ
เชื่อแม่ห้อยพระดีกว่า
ไปเราไปเริ่มอันใหม่ดีกว่าทุกคน มันน่าจะเฝ้าแล้ว ที่สวดอีกอันนึงไม่ตรงบันไดก็ชั้นบนปะ ตรงนี้แน่เลยห้องรอ ไม่ห้องรอก็บนห้องรอ น่าจะตรงนี้ปะเฮ้ยแต่น่าจะสวดไปแล้วปะวะตรงนี้ สวดไปแล้วอ่ะ อ๋อล็อบบี้ชั้น2มั้ง Thank you จำคนละแมปกันเหรอวะ นี่ไงจำได้แบบนี้แหละ แล้วเพื่อนไปจุกอยู่แถวๆนั้นด้วยมัน
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
จะเฝ้าไปด้วยไงเราสวดไม่ได้หรอกแต่มัน90แล้วอะเรียบร้อย สังเวยไปหนึ่ง วิ่งไปวิ่งไป โอ้โหแตก เพื่อน เหี้ยละทุกคนเนียนปะ เนียนอยู่ ว้าไปละว้าไปละ เวนเอ้ย โอ้โห มันเอาแล้วว่ะ โอเคเฮียกูไม่ชุบนะ ถ้ามันมา อ๋อเสร็จแล้ว
ปกสัจจะสัพเพตวะปิศาเจวะอลวะกตโยปิยะ
โอ้โห โทษทีเลือดเต็มพอดีว่ะ อีกคนอยู่ไหนอะศพอีกคนอยู่ไหนอะ ศพเพื่อนอีกคนอยู่ไหนอะ แต่ damage มันแรงนะไอเนี่ย โอเคชุบยังอะศพอีกคนอยู่ไหนอะ What ศพ มันตีแรงตัวเนี้ย ตรวจครบแล้ว
ป่านนี้เมียที่บ้านสากรอแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ย ตาย ผมหาศพคนนั้นไม่เจออีกคนนึงอะ ไงดีวะนู่นไงใช่ปะวะ ไม่ใช่อ๋อกำลังสวดคืนมาอยู่ กำลัง comeback อยู่ ตีแรงโพด มาเพื่อน อุ้ยเย็ดเป็ด โอ้โน โอ้โห
ไม่เจอเจอแต่ผี
ไอเชี่ย เดี๋ยว มึงจะออกเลยเหรอ ชุบกูก่อนปะล่ะค่อยออกไอ้เหี้ย ชุบก่อนดีเฮ้ย เดี๋ยวพยายามออก โอเคคุยกันให้เรียบร้อยเพื่อนอย่าทิ้งกูเพื่อน อย่าทิ้งผม มาแล้วข้างหลัง ไอติมน่าจะโดนนะเนี่ย อุ้ย โหเนี่ยดู skill มันไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่ขี้ๆนะ ประตูน่าจะมาครบ4บานแล้วมันแรง ช่วงแรกๆมันไม่เข้มนะเว้ยตอนมา late game มันเข้มเท่าไว้ตัวนี้ เฮ้ยที่ชุบอยู่ข้างหลังเพื่อน อ๋อมันจะไปชุบใกล้ๆที่ออกแน่เลยผมว่านะ มันจะไปชุบใกล้ๆที่ออกเว้ยผมว่า นี่ไง เฮ้ยหรือว่าเก็บออกไปเลยเหรอ ได้เหรอ จริงอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้ ไอติมตายว่ะเสียสละว่ะ เก็บวิญญาณเพื่อนออกอันนี้วอนเลยว่ะเอาเรื่องไม่ต้องชุบ เหยียดเค อันนี้ใหม่อ่ะสำหรับผมมากเลยนะผมไม่รู้ว่ามีวิธีนี้ด้วย โอ้ ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ มันเซียนจริง ไอติมมันเจ็บอยู่แล้วอ่ะผมมันต้องตายอยู่แล้วแหละ เสียสละชิบหาย เวล8ไปดิ ตอนหลังมามันเข้มแท้ไอตัวนี้